มันไกลสายตากรรมการนะครับ ขึ้นมา
อีกแล้วเหรอ ถ้ายิงโดนใครก็ขอโทษแล้วนะคะอย่างเงี้ย
ขึ้นมาอีกครับ เพชรกุมพีขึ้นมา ห่างหนึ่งวาละ เพชรกุมพีขึ้นมา เพชรกุมพีขึ้นมาอีกครับ เทพเจริญสิทธิ์นิ่งไว้ เพชรกุมพีขึ้นมาอีกสองใบ อีกสองใบเพชรกุมพีขึ้นมา ขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง นิ่งครับนิ่ง
กำลังมันเด้งไหมพี่เวลามันเด้งขึ้นมาเหรอ
ไม่ได้งอก คัดขอบ
นั่นแหละ หนูสู้ไม่ได้หรอกใช่ไหมมือปืนอะ
นะ
ได้เลย
ยกพื้นหน่อยยกพื้นหน่อย ยกพื้นหน่อย
ปืน ยกปืนหน่อย
เห็นเทพเจริญสิทธิ์เลย